สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะยังพูดถึงรถสกูตเตอร์แบรนด์ Royal Alloy ที่เขาคงเอกลักษณ์ของความที่มีดีไซน์แบบเรียลคลาสสิกสกูตเตอร์อิตาเลียนยุค 60 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางผมได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับ Royal Alloy ที่จะมากับสไตล์โมเดิร์นยุคใหม่ไปแล้วด้วยกัน 2 รุ่นครับ ทั้งในรุ่น GT 2.0 แล้วก็ตระกูล FV Fluivita ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน วันนี้เราจะพูดกันต่อถึงทิศทาง ev bike ของทาง Royal Alloy เขาโดยภาพบนสไลด์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ครับ มันจะมีชื่อว่า Royal Alloy GP 3000 EV มันจะมาเป็นรถไฟฟ้าในอนาคตของทางค่าย เนื่องจากสกูตเตอร์ EV ไฟฟ้าในประเทศไทย มันจะเป็นเทรนด์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากจีนที่บุกตลาดไทยเยอะแยะมากมายหลายรุ่น และมักจะเป็นทรงแบบรถ AT เหลี่ยมๆ Royal Alloy เลือกที่จะรุกตลาดในกลุ่มนี้ด้วยดีไซน์แบบคลาสสิกดั้งเดิมเลยครับ ก็คือนำรุ่น GP หรือกลางปีเนี่ยมาเปลี่ยนถอดขุมกำลังเครื่องยนต์ออกไป แล้วก็ใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปแทน รายละเอียดที่เราเห็นจากคลิปบนสไลด์นี้ ก็คาดว่าจะเป็นแบบมอเตอร์ Mid Drive มีในส่วนของตัวชุดขับเคลื่อนแล้วก็ตัวแบตเตอรี่วางอยู่ใต้เบาะบริเวณกลางบอดี้ นอกจากนั้นตัวเลขครับก็จะมีระบุว่า 3,000 ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงขนาดมอเตอร์ 3,000 วัตต์ ที่ถือว่าเป็นมาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในยุคนี้ไปแล้ว ทางผู้บริหาร Royal Alloy ครับยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทิศทาง ev bike ในอนาคตว่าจะมีทั้งในส่วนของรุ่น GP ก็คือคลาสสิกไฟเหลี่ยม แล้วก็รุ่น TG คลาสสิกไฟกลม นอกจากนั้นในรูปลักษณ์โมเดิร์นอย่างตัว GT 2.0 ก็น่าจะมีวางขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปด้วย และกำหนดการของ Royal Alloy EV Bike รุ่นแรกก็จะวางทำตลาดภายในครึ่งปีแรกของปี 2024 ข้างหน้านี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Royal Alloy GP 3000 EV คันนี้ครับ มากับดีไซน์คลาสสิกอิตาเลียนสกูตเตอร์ คุณคิดว่ามันน่าสนใจหรือไม่แล้วก็น่าจะเคาะราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่ ก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามที่channel ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ